กฎหมายนายหน้านะคะกฎหมายนายหน้าเนี่ยทางเนี่ย มันยังไม่ได้มีกฎหมายเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับอาชีพนี้โดยเฉพาะนะคะแต่ว่ามันก็จะมีกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อะ มาคุ้มครองเราอยู่ลักษณะ16นายหน้าในมาตรา845ถึงมาตรา849เนี่ย ที่บังคับใช้เกี่ยวกับนายหน้าเอาไว้อยู่นะคะสรุปก็คือมีแค่5ข้อเท่านั้น มีแค่5ข้อเท่านั้นนะคะมาตราต่างๆใดๆอันนี้อาจจะปกติไม่ชอบอ่านสไลด์สอนแต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องของกฎหมายเดี๋ยวสีขออ่านสไลด์สอนนิดนึงเพราะว่าจะได้พูด ทุกคำพูดตรงกับ ที่ท่านศาลเขาได้ระบุไว้นะคะ กฎหมายนายหน้ามาตราแรกเลยมาตรา845บุคคลใดตกลงจะให้ค่าบำเหน็จแก่นายหน้าเพื่อชี้ช่องให้ได้เข้าทำสัญญาก็ดีอาจจะแบบเป็นศัพท์ที่เราแบบไม่คุ้นชินเนาะ จัดการให้ได้ทำสัญญากันก็ดีท่านว่าบุคคลผู้นั้นจะต้องรับผิดชอบค่าบำเหน็จก็ต่อเมื่อสัญญานั้นได้ทำกันสำเร็จค่าบำเหน็จก็คือค่าคอมนะน้องๆเนื่องแต่ผลแห่งการที่นายหน้าได้ชี้ช่องหรือจัดการนั้นถ้าสัญญาที่ได้ทำกันไว้มีเงื่อนไขเป็น เงื่อนไขบังคับก่อนไซส์ อาจจะแบบ หน่อยอะนะแต่ว่าทนฟังนิดนึงท่านว่าจะเรียกร้องค่าบำเหน็จค่านายหน้า ยังหาได้ไม่จนกว่าเงื่อนไขนั้นสำเร็จแล้วนายหน้ามีสิทธิจะได้รับชดใช้ค่าใช้จ่ายที่ได้เสียไปก็ต่อเมื่อ ได้ตกลงกันไว้เช่นนั้นความข้อนี้ท่านให้ใช้บังคับ ถึงว่าสัญญามิได้ทำกันสำเร็จก็คือหมายความว่า ขายได้อะตามสัญญาได้ค่าคอมขายไม่ได้ ตามสัญญาก็ไม่ได้ค่าคอมจบ นะ มาตรา845ใครเข้าใจภาษากฎหมายบ้างอะ ใครเรียนกฎหมายอยู่บ้างอะ ไม่มี โอเค เหงาเลย ต่อไปจะเป็นมาตรา846นะคะถ้ากิจการได้มอบหมายแก่นายหน้านั้นโดยพฤติการเป็นที่คาดหมายได้ว่าย่อมทำให้แต่เพื่อจะเอาค่าบำเหน็จไซ ท่านให้ถือว่าได้ตกลงกันโดยปริยายว่ามีค่าบำเหน็จนายหน้าค่าบำเหน็จนั้นถ้ามิได้กำหนดว่า ไม่ได้กำหนดจำนวนกันไว้ให้ท่านให้ถือว่าได้ตกลงกันเป็นจำนวนตามธรรมเนียม อันนี้พี่เสียจะอ่านแบบเร็วๆก็คือง่ายๆนั่นแหละก็ถ้า ขายได้ก็ตกลงกันตามสัญญาก็คือ 3% ตามกฎหมายปกตินะคะ ต่อไปก็คือมาตรา847ถ้านายหน้าทำการให้แก่บุคคลภายนอกด้วยก็ดีหรือได้รับคำมั่นแต่บุคคลภายนอกเช่นนั้นว่าให้ค่าบำเหน็จอันไม่ควรแก่นายหน้าผู้กระทำการโดยสุจริตก็ดี ถือการฝ่าฝืนต่อการที่ตนเข้ารับทำหน้าที่ ไซ ท่านว่านายหน้าค่ะมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าบำเหน็จหรือรับค่าชดใช้ ค่าใช้จ่ายที่ได้เสียไปไหม ก็คือง่ายๆก็คือถ้าเกิดทำผิดอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ค่าคอม ทำหน้าที่ไม่ได้ทำหน้าที่ให้กับคนที่เราตกลงกันไว้อะค่ะไปทำหน้าที่กับ บุคคลภายนอกที่นอกเหนือในสัญญา ก็ไม่ได้ค่าคอมจบ ต่อมา88ตัวนายหน้าไม่ต้องรับผิดไปถึงการชำระหนี้ตามสัญญาซึ่งได้ทำต่อกันเพราะตนเป็นสื่อเว้นแต่มิได้บอกชื่อของฝ่ายหนึ่งให้รู้ว่าถึงอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้หมายความว่า เขากู้ซื้อกันแล้วอยู่ๆผู้ซื้อ เบี้ยวหนี้ เรานะคะไม่ต้อง เป็นคนดี ไปชำระหนี้แทนลูกค้านะคะเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรใดๆนะคะเราไม่ได้เป็นผู้ค้ำประกันหรือว่าอะไรด้วย เราแค่เป็นสื่อที่พาผู้ซื้อมาเจอกับผู้ขายนะคะอันนี้ใครเข้าใจไหม สุดท้ายค่ะมาตรา849นะคะ การรับเงินหรือชำระหนี้อันน่าจะพึงชำระตามสัญญาท่านให้สันนิษฐานไว้ว่าก่อนว่านายหน้าย่อมไม่มีอำนาจที่จะรับแทนผู้เป็นคู่สัญญาหมายความว่า เรามีหน้าที่เป็นสื่อในการ ให้เขามาซื้อมาขายกัน แล้วเงินตรงนั้นนะคะทางผู้ ซื้อก็เป็นคนจ่ายให้กับทางผู้ขายเองเราไม่มีสิทธิ์ไปรับเงิน จากผู้ซื้อแทนนะคะ งงปะ มันมีนะนายหน้าที่ไม่น่ารักอะเอาเงินมาแล้วก็ เอาเงินไป <laughs> เอาเงินไปเลยนะคะเราไปรับเราอย่ารับเงินแทนนะคะให้เขาจ่ายกันเองแล้วเราค่อยไปเอาค่าคอมจากคนขายเอานะคะ สรุปทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาด้วยมาตราใดๆก็ตาม ก็คือง่ายๆพี่สีสรุปมาแบบภาษา ที่เข้าใจง่ายก็คือทั้งฝั่งผู้ซื้อผู้จะซื้อจะขายอะค่ะและฝั่งของนายหน้าจะต้องมีการตกลงกันก่อนว่าจะมีการจ่ายค่านายหน้าเมื่อกระบวนการทุกอย่างอะเสร็จสิ้นลงซึ่งในส่วนนี้ถ้าเอาให้มั่นใจก็ควรทำเป็นหนังสือสัญญานั่นก็คือ ที่เขาเรียกว่าสัญญานายหน้า อันนี้เราต้องมีนะคะเพื่อเอาไว้โปรเทคตัวเองเดี๋ยวขายไปขายมาเอ้าขายได้แล้วไม่ได้ค่าคอมเราต้องเอาสัญญานี้มายืนยันได้นะคะเพื่อให้มีหลักฐานทางกฎหมายเนี้ย ว่ามีการตกลงกันไว้ก่อนจริงปิดปัญหาตั้งแต่ต้นนะคะ อย่าลืมอะไรคะ จะเป็นนายหน้าแล้วเราต้องทำอะไรก่อนคะก่อนจะซื้อจะขายเราต้องทำอะไรคะ ทำสัญญานายหน้าก่อน ส่วนการตกลงกันว่าจะจ่ายกันในอัตราเท่าไหร่กฎหมายอ่ะก็ไม่ได้กำหนดนะคะ แม้จะไม่ได้กำหนด อัตราค่านายหน้าในสัญญาแต่แรกแต่ถ้าข้อตกลงสำเร็จหมายถึงว่า เราซื้อขายกันเสร็จแล้ว ก็สามารถเรียกค่านายหน้าได้ตามธรรมเนียมปฏิบัติทั่วไป นั่นก็คือย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่บอกว่าค่านายหน้า 3% นะคะ แต่ถ้าจะให้ดีอ่ะต้องตกลงกันไว้ตั้งแต่ต้นก็จะไม่มีปัญหา ก็คือทำเขียนสัญญากันในเขียนเปอร์เซ็นต์กันอะในสัญญาเลยว่าขายได้เราจะได้ค่าคอมกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดบางคนแบบห้าวอ่ะเดี๋ยวหนูขายพี่ได้ภายใน3 เดือนเลย แต่ขอ5%อะไรเงี้ยก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรตายตัวนะทุกคนแบบ feel ประมาณว่าแบบ เรียกค่าตัวเราเรียกค่าตัวได้นะเว้ยถ้าเราแบบเราเก่าแล้วอะไรเงี้ย การตกลงให้เป็นนายหน้าทางแชทใช้เป็นหลักฐานแทนสัญญานายหน้าได้ไหม อันนี้ก็คือเป็นนายหน้าแบบสัญญาเปิด ตรงนี้แคปไว้ก็ดีว่าเราอ่ะเขาบอกให้เราทำการตลาดให้นะ เพราะว่าเวลาเราจะทำเอาทรัพย์ไปทำการตลาดอ่ะ เรามีการขออนุญาตเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เราก็ capture ไว้นิดนึงว่าเฮ้ยตกลงกันแล้วนะเว้ยว่าแบบให้ไปขายให้อะไรเงี้ย แต่ว่าอีกทางนึงที่สามารถยืนยันได้อีกทางนึงก็คือ เราจะต้องมีไอตัวแคปนั้นใช่ปะแล้วก็ยังไงยังไงก็ต้องทำสัญญาจัดซื้อจัดขายอยู่ดีอะ ซึ่งไอสัญญาจัดซื้อจัดขายเนี้ยเราจะต้องมีข้อมูลของผู้ขาย ผู้จะขายอยู่แล้ว เราก็มีข้อมูลเขาอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาโกงหรืออะไรเราตามไปหาเขาที่บ้านได้เลยค่ะ ส่วนการจ่ายจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนี่แหละ ข้อตกลงในสัญญาสำเร็จ และหากนายหน้าทำผิดเงื่อนไขที่ตกลงไว้ตั้งแต่แรก ก็จะหมดสิทธิ์ในการรับค่านายหน้า